สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ ก็สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการมาตลอดนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับเป็นคลิปเฉพาะกิจนะ วันพุธที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับ เวลาอัดคลิปนี้ที่เวลาบ่าย 4 โมง 20 นาทีนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาพูดกันแบบสดๆนะครับ เช่นเคยผมไม่มีสคริปต์นะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดผมพูดถูกพูดผิดประการใดนะครับ ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมขอเท้าความนะครับไปในคลิปเมื่อวันจันทร์ก่อนแล้วกันนะครับ ผมบอกแล้วว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงนะครับในเฮือกสุดท้ายนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ rebound ดีดตัวขึ้นมาเนี่ยที่ 2 เป้าหมายด้วยกันที่ราคา 1,827 กับ 1,840 เหรียญนะครับ สุดท้ายแล้วครับก็เป็นไปตามคาดการเอาไว้นะ วันนี้นะครับทองคำก็ขึ้นมา เหยียบ 1827 นะครับ ได้แล้วเป้าแรกนะครับ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ โดยวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เพิ่งไปทำจุดสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคา 1,837 เหรียญนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ มันยังไม่ผ่านด่าน 1,840 เหรียญเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจเลยของอาทิตย์นี้นะครับว่ามันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางได้หรือไม่อย่างไรนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ทดสอบครั้งแรกยังไม่ผ่านด่าน 1,840 เหรียญนะครับ ตอนนี้ถูกตบกลับลงมานะป่วนเปลี่ยนที่ราคา 1,831 จนถึง 1,832 เหรียญนะครับ โดยค่าเงินบาทตอนนี้นะครับก็ แข็งค่าขึ้นนะครับมาอยู่ที่ 34.84 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์ก็ 6.5 นะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนไหวนะครับอยู่ที่ประมาณ 30,150 บาท จนถึง 30,200 บาทต่อบาททองนะครับ ก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้นะ อ่ะทีนี้ ในค่ำคืนนี้นะครับ ในช่วงของวันที่ 1 ถึง 3 มีนานะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า ตั้งแต่เย็นนี้ค่ำคืนนี้ไปนะครับจนถึงวันศุกร์ที่ 3 มีนาเนี่ยนะครับ แนวโน้มทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมมาอัปเดตให้แบบนี้นะ ตอนนี้ ต้องมองแบบนี้ก่อนนะครับว่า เจ้าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ ยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมก็คือ 1,840 เหรียญ แต่สิ่งที่จะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลย ก็คือว่าไอ้เจ้าจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยตอนนี้นะครับก็เสียสมดุลต่อเนื่องนะ ปัจจุบันนะครับ ย้ายตำแหน่งนะครับ มารออยู่ที่ 1,880 เหรียญนะครับ มีการขยับตัวลงมาอีกแล้วนะ นั่นแปลว่าถ้าเกิดในช่วง 2-3 วันนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยสามารถที่จะทะลุ 1,840 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ทองคำนอกจากจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางแล้วนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะวิ่งขึ้นต่อเนี่ยเพื่อไปทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวที่ด่านราคา 1,880 เหรียญนะครับ อันนี้คือภาพรวมนะ อ่ะทีนี้ แล้วในช่วงนี้ล่ะ เราจะมีการซื้อขายทองคำกันอย่างไรดีนะครับ มีแผนยังไงกันบ้างนะครับอ่ะงั้นผมบอกแผนให้แบบนี้นะ ผมขอเริ่มต้นจากคนที่ อยากจะซื้อก่อนละกันนะครับ คนที่อยากจะซื้อนะ ผม ให้คุณไล่ซื้อได้เลยนะครับ ย่อลงมานะครับ ซื้ออย่างเดียวนะ ในช่วงนี้นะ ฟังดีๆนะ ย่อลงมาแล้วซื้ออย่างเดียว ตราบใดที่ราคาทองคำนะครับ ยังยืนเหนือราคา 1,818 เหรียญได้อยู่ 1818 นะครับ เป็น ขีดเส้นตายเอาไว้เลย ทองคำย่อลงมาเท่าไหร่ก็ตามณเวลานี้ ซื้ออย่างเดียว นะครับ จุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ 1,818 เหรียญ นั่นแปลว่าตราบใดที่ราคาทองคำครับยังยืนเหนือ 1,818 เหรียญได้อยู่นะครับ ทองคำมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมาทดสอบด่าน 1,840 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วถ้าหลุดทะลุ 1,840 เหรียญขึ้นไปได้ครับ ก็จะไปต่อทดสอบในช่วง 1870 จนถึง 1880 นะครับ รู้ภาพรวมแล้วนะสำหรับคนอยากซื้อนะ ทีนี้แล้วคนที่ ติดเหวอยู่ล่ะทำยังไงนะครับ ตอนนี้คนที่ติดเหวอยู่นะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไร นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยในเมื่อทองคำยังผ่านด่าน 1,840 เหรียญยังไม่ได้ ไอ้เจ้าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรที่น่ากลัวทั้งสิ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่มันผ่าน 1,840 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยครับชาวเหวเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไว้คลิปเมื่อวันจันทร์นะครับ ถ้าทะลุ 1,840 เหรียญขึ้นไปได้ ควรจะเริ่มตัดขาดทุนฝั่ง sell ออกไปบางส่วนนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ โอเค ถามว่าจะเปิดขาย sell ตอนนี้ได้ไหมอ้าวได้ อยากเปิดขาย sell ตอนนี้เปิดได้เลยนะครับ เพราะถ้ายังไม่ผ่าน 1840 ก็ยังมองลง ใครเปิด sell ตอนนี้แล้วทองคำทะลุ 1840 ขึ้นไปได้ ค่อย stop loss หรือตัดขาดทุน แต่สมมุติถ้าตอนนี้นะครับ เอาภาพตอนนี้เลยนะ ราคาทองคำป้วนเปี้ยนที่ 1830 นะ ผมมีเป้าให้ตั้งเปิดขาย sell ครับ ก็คือว่าถ้าทองคำนะหลุดต่ำกว่า 1828 ลงมาได้นะครับ เสี่ยงเปิดขาย sell ดู แล้วไปรอปิดกำไรที่ 1822 จนถึง 1824 นะครับ แล้วก็ให้ตั้งเปิดขาย sell อีกครับ ที่ราคา 1823 หลุดลงมาได้นะครับ ก็เปิดขาย sell ตามลงมานะ แล้วมารอปิดกำไรที่ราคา 1815 จนถึง 1817 แล้วก็อีกไม้หนึ่งครับ ให้ตั้งเปิดขายที่ 1815 ครับ หลุดลงมาได้นะครับ ก็มารอปิดกำไรที่ราคา 1808 จนถึง 1810 นะครับ นี่คือในส่วนของคนที่อยากเปิดขาย sell นะ แต่ถ้าเกิดในส่วนของคนที่อยากเปิดซื้อ buy เมื่อตอนต้นผมพูดไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดทองคำนะครับ มัน rebound นะ ทะลุ 1837 ขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย 1837 เนี่ยคือ high ปัจจุบันนะครับ ถ้าทะลุ 1837 ขึ้นไปได้ ก็เปิดซื้อไล่ตามขึ้นมาเลยครับ เพราะเป้าหมายกำไรนะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อได้ถึงกรอบราคา 1,845 จนถึง 1,850 เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ ราคาทองคำเนี่ยจะขึ้นไปจบนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1865 จนถึง 1870 ได้เลยในช่วง 2-3 วันนี้นะครับ อ่ะ นี่ก็คือจบแล้วนะครับ ในเรื่องของ Gold Spot นะครับ มาอัปเดตเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดถามใจผมตอนนี้ว่าอาจารย์เติ้งจะสรุปยังไงดีนะครับ ถ้าเอาส่วนตัวผม ผมสรุปแบบนี้ว่า ตอนนี้ถึงแม้จะเป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่ก็จริงนะครับ แต่มันก็หมิ่นเหม่เหลือเกินที่มันจะสามารถผ่าน 1840 ขึ้นไปได้ ฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วมีการย่อตัวลงมาพักแป๊บหนึ่งแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ขึ้นไปที่ 1837 ย่อลงมาที่ 1830 1831 นะ เอาเป็นว่าผมจะเสี่ยงเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนละกันในช่วง 2-3 วันนี้นะครับ 1830 ซื้อนะครับลงมาที่ 1826 ซื้อ 1821 ซื้อนะครับ หลุดต่ำกว่า 1818 ไม่ซื้อนะครับ stop loss ตัดขาดทุนไปก่อน แต่ถ้าเกิดใครใจถึงหลุดต่ำกว่า 1818 แล้วฉันอยากซื้อยังอยากถือต่ออยู่อาจถือเลยนะครับ ไปรอซื้อที่ประมาณ 1808 ถึง 1810 อีกไม้หนึ่งนะครับ ถึงจุดนี้แหละน่าจะเด้ง rebound แล้วนะครับนะ โอเค น่าจะเป็นไปตามแผนวันนี้นะครับ ที่บอกแล้วนะ ก็ลองดูแล้วกันว่าจะเคลื่อนไหว เป็นไปตามแผนที่อาจารย์เติ้งบอกวันนี้หรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะทีนี้มาเพิ่มเติมให้กับส่วนทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะสำหรับทองคำแท่งออนไลน์ 6.5 นะครับ ก็ เหมือนกับ spot เมื่อกี้แหละนะครับ อยากซื้อ ก็ซื้อนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย มันขึ้นไปถึงระดับ 30,500 บาท 34,000 30,500 บาทมาได้แล้วรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วผมตอบแบบนี้แล้วกันนะครับว่า ตราบใดนะครับที่ราคาทองคำนะ ยังยืนเหนือ 29,900 บาทได้อยู่นะครับ แนวโน้มทองคำนะครับ ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะ นั่นแปลว่าตอนนี้ถามว่าซื้อได้ไหมสำหรับทองแท่งนะ ตอบเลย 30,100 จนถึง 30,200 ซื้อเลยนะครับ หลุดลงมาเหลือ 30,000 ก็ซื้ออีก ถ้า ตราบใดยังไม่หลุดต่ำกว่า 29,900 บาทนะครับ ทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 ครับ จะยังไม่ใช่ขาลงเด็ดขาดนะครับ ฟันธงได้ 90% เลย แต่ถ้าเกิดทองคำครับ พลิกเกมแล้วย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 29,900 บาทลงมาได้นะครับ ทองคำจะปรับตัวลงต่ออย่างแรงนะครับ มีโอกาสจะย่อลงไปถึงประมาณ 29,600 จนถึง 29,700 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วสำหรับทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 นะ ผมสรุปสั้นๆเพียงแค่นี้ว่ายึดเอาด่าน 29,900 บาทเป็นเกณฑ์ ราคาทองคำยังยืนเหนือกว่าจุดนี้ ซื้ออย่างเดียว หลุดต่ำกว่าจุดนี้ลงไปได้ครับ เปิดขายเซลล์อย่างเดียวเช่นเดียวกันนะครับอ่ะสรุปเพียงแค่นี้สั้นๆนะ หวังว่านำไปปรับใช้ในพอร์ตการลงทุนของท่านเองนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ